กลางอาณาเขตต้นไม้ของพ่อไอ้เหี้ยโดนกัดไปเนี่ย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ใน map Kaizen นะครับผมเออวันนี้ผมก็จะมารีวิวอ่าคำสาปของฮานามิเนาะฮานามิเออเนี่ยไอคำสาปต้นไม้เนาะ ใน map Kaizen เนาะเออ ก็ถ้าจะเป็นยังไงก็ ไปดูกันเลยมามาดู skill เลยนะ skill เอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นบอกบอกเลยนะว่าแบบ อ่าคำสาปของฮานามินะครับผมก็ ใช้ตังค์ใช้ตังค์ประมาณหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพันเยนนะครับผมเออสามารถซื้อได้กับนานามิเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับผมว่าแบบเออราคาเท่าไหร่ต้องอัพ skill ประมาณไหนถึงแบบจะกดได้ทุก skill นะครับผมเออ มามาดู skill E นะ อันนี้ skill E นะครับผม skill E ต่อไป อ๋อปล่อยปล่อยเป็นอ่า โหรถเนี่ย เดี๋ยวได้เอาไปเอาไป เมื่อกี้ถ้าเห็นก็จะปล่อยเป็นแบบอ่า น้ำกรดหรือเปล่าน้ำกรดอะไรสักอย่างเนาะของต้นไม้เนาะแบบเป็นรอบวงอ่ะเหมือนฮานาโมะเอ้ยฮานามิเลย ฮานามิไอในเป็นบอสอ่ะเออมากดใหม่นะ ป้าบ โอ้ยรถเฮ้ย กดเลยนะป้าบ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ทำ damage แบบ ทีทีเนาะ มันเข้ามาโดนกดอะไรประมาณนี้เนาะ มามามาดู skill R กันบ้างครับผม skill R ป้าบ เหมือนโยนอ่าเป็นเม็ดอะไรสักอย่างเนาะแบบ เออเม็ดพืชหรือเปล่าเนี่ยให้พอพันธุ์มันมีวงอะไรสักอย่างเนาะ มาต่อไปนะ skill V นะครับผม skill V สามารถกดค้างได้นะ skill V นี่นะผมไปกดค้างนะ ปุ่ม เนี่ยแล้วก็กดเดินได้เลยเดินไปเดินมาแบบวนในประมาณนี้นะครับผมเออ มันก็น่าจะติดต้นไม้หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ skill B ก็ประมาณนั้นนะครับผมเอออันนี้ skill B บ้างนะ skill B ปุ๊บ ปุ่ม ก็เอาต้นไม้ไปจิ้มอย่างนี้เลยนะครับผมเออ มาต่อไปนะอันนี้ skill T นะครับผม skill T ก็จะเป็น skill กลางอาณาเขตนะครับผมก็เก็บหลอด ultimate ให้เต็มก่อนนะให้ครบร้อยก่อนนะครับผมเออก็ตีเรื่อยๆนี่แหละ มันครบร้อยก็อย่ากลางอาณาเขตได้เนาะมา มาตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับผมก็ ultimate ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเออ มามาผมจะกด ultimate เลยนะกลางอาณาเขตเลยนะครับผมเออ แบบก็กลางอาณาเขตเนาะเดี๋ยว กลางอาณาเขตนะ กลางอาณาเขตอุ้ย ก็ประมาณนี้ ก็จะลากไปแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากไปแบบต้นไม้ของ พี่แกของฮานามิ ก็ประมาณนี้นะ ที่แบบอ่าอะไรนะอาณาเขตของฮานามิเนาะก็ประมาณนี้ ก็กดได้ตามปกติ skill แล้ว ยู วี ก็กดไป อ่าไม่รู้นะว่าน้ำมันทำ damage ได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเรียกลงมาน้ำดู เกิดแบบเป็นน้ำกรดอะไรเงี้ย ไม่เป็นนะครับผมน้ำน้ำอ่าไม่ทำ damage เนาะเป็นของฮานาไอ้ไม่ใช่ของเวอร์โก้ ไอ้โคโจเอ้ยโจโกดิเออโจโกอ่ะถ้าแบบกลางอาณาเขตปุ๊บมันจะเป็นลาวาใช่ไหมล่ะแล้วลาวาสามารถทำ damage ได้เนาะก็แบบสามารถลากมอนมาแบบโดนลาวาอะไรประมาณนี้ แต่ของฮานามเอ้ย ฮานามิก็ไม่ได้นะครับผมเออฮานามิก็ประมาณนี้ กลางประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปรอตีบอสกันเลยดีกว่าว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปไปเลย ไปกันเลยไปดิเออ มามาตอนนี้ก็ได้มาถึงจุดที่บอสเกิดแล้วนะครับผมเออมา เราก็เลย <laughs> เราก็จะลองตีกันดูนะครับผมเออว่าแบบคำสาปนี้แบบตีเป็นไงตีโหดไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมเออมา ไปเปิด skill E ก่อนเลยป๊อบ เฮ้ยโดนพัดโดนพัดโดนพัด อ่ะปึ๊บ บีโอ้ยโดนขัด ปึ๊บปึ๊บไป ต่อยต่อยต่อยอุ้ย บี พัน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  ผมไม่รู้นะว่า skill นี้มันทำอะไรได้แต่มันก็ประมาณนี้นะครับผม skill ของ skill V ของ ฮานามิเนาะเออตัวต้นไม้อะ ตัว R ปึ๊บ ปั๊บ E โอ้ยบล็อกบล็อกไม่ทัน มามามา เอ้ยพัดพัดอีกแล้วโอ้โหมันล็อกด้วยอ่ะอืมอ่ะ ไม่ทันมา มากลางอาณาเขตกันเลยดีกว่าวะ โอ้ยกลางอาณาเขตต้นไม้ของพ่อไอ้เหี้ยโดนกัดไหมเนี่ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดน มาต้นไม้ของพ่ออุ้ยค้างเลย เอาอยู่ไหนละ มา หาย อ๋อตรงนู้นตรงนู้นมา อี โอ้ยเบ้าอ่ะ ยูบี ภาพต้นไม้ไปมาดิ อ่ะ ยูวี ในอาณาเขตของข้าเจ้าทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> ทำอะไรไม่ได้ก็บ้าละ มานะมานะโอ้ย ยูอีโอ้ยมันพลาดอีกแล้ว ตัวขาดตลอดเลย ปาบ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 นี่นะ อ่ะ บี ปึ๊บ สวย ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับอ่า คำสาปของฮานามิเนาะของตัวต้นไม้นะครับผมก็ skill ก็ประมาณนี้นะครับผมก็โดยรวมนะโดยรวมถือว่าฟาร์มได้อยู่ตีบอสก็น่าได้ พี วี พี ก็น่าจะดีนะครับผมแต่ถ้า พี วี พี ก็น่าจะ พี วี พี แล้วก็ฟาร์มหรืออะไรต่างๆก็น่าจะคำสาปไฟก็น่าจะดีกว่านะครับผมเออ ก็ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเออก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละบ๊ายบาย